ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Miga Moon นานมาแล้วมีชายนามว่าเซนทาโร่ ชื่อสกุลของเขามีความหมายว่ามหาเศรษฐี แต่ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ร่ำรวยสมชื่อ เขาก็ยังห่างไกลจากความยากจนมาก โดยได้รับมรดกเล็กๆน้อยๆจากพ่อของเขา และใช้มันในการดำรงชีวิต ใช้ชีวิตอย่างไม่สนใจอะไร ไม่มีความคิดจริงจังเกี่ยวกับการทำงาน จนกระทั่งเขาอายุได้ประมาณ 32 ปี วันหนึ่ง เขาเกิดคิดเกี่ยวกับการเจ็บป่วยและความตายขึ้นมาอย่างไม่มีปี่มีขลุ่ย การคิดถึงการล้มป่วยและความตายทำให้เขารู้สึกย่ำแย่มาก ข้าอยากมีชีวิต เขาพูดกับตนเอง อย่างน้อยก็จนถึง 500 หรือ 600 ปี โดยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ช่วงชีวิตของมนุษย์ปกตินั้นสั้นมาก เขาสงสัยว่าจะเป็นไปได้ไหม ว่าการมีชีวิตอย่างเรียบง่ายและประหยัดในตอนนี้ จะช่วยยืดชีวิตของเขาออกไปให้นาน ได้เท่ากับที่เขาต้องการได้ไหม เขารู้ว่าเรื่องราวมากมายในประวัติศาสตร์โบราณนั้น เกี่ยวกับจักรพรรดิที่มีอายุอยู่ถึง 1,000 ปี และก็ยังมีเจ้าหญิงยามาโตะที่ว่ากันว่ามีอายุอยู่ถึง 500 ปี มันเป็นเรื่องของคนอายุยืนเรื่องสุดท้ายในบันทึกนั้น เซนทาโร่มักได้ยินเรื่องของพระราชาชาวจีนที่มีชื่อว่าชินโนชิโก เขาเป็นหนึ่งในผู้ปกครองประเทศที่มีอำนาจมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของจีน เขาสร้างพระราชวังขนาดใหญ่มากมาย และสร้างกำแพงเมืองจีนอันมีชื่อเสียงด้วย เขามีทุกสิ่งทุกอย่างในโลกที่ตนต้องการ แต่ถึงแม้จะมีความสุขและความหรูหรางดงามของพระราชวัง มีสติปัญญาของที่ปรึกษา และมีความรุ่งโรจน์ของรัชสมัย เขาก็ยังเป็นทุกข์ เพราะรู้ว่าวันหนึ่งตนเองจะต้องตาย และต้องทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้ เมื่อชินโนชิโกเข้านอนตอนกลางคืน เมื่อเขาตื่นขึ้นในตอนเช้า เมื่อเขาใช้ชีวิตตอนกลางวัน ความคิดเกี่ยวกับความตายก็อยู่กับเขาเสมอ เขาไม่สามารถหนีพ้นจากมันได้ แต่ถ้าเพียงเขาสามารถหายาอายุวัฒนะ เขาก็จะมีความสุข ในที่สุด พระจักรพรรดิก็เรียกประชุมข้าราชสำนัก และบอกให้พวกเขาหายาอายุวัฒนะ ที่เขามักจะอ่านและได้ยินมานำมาให้เขา ข้าราชสำนักเก่าแก่คนหนึ่ง ชื่อโจฟุกุ บอกว่าห่างไกลข้ามทะเลออกไป มีประเทศที่ชื่อไฮไรซาน เหล่าฤาษีอาศัยอยู่ที่นั่น ซึ่งมีความลับของยาอายุวัฒนะอยู่ ใครก็ตามที่ดื่มยามหัศจรรย์นี้ จะมีชีวิตอยู่ได้ตลอดไป จักรพรรดิสั่งโจฟุกุให้ออกเดินทางไปยังโฮไรซาน เพื่อตามหาฤาษีนั้น และนำยาอายุวัฒนะใส่ขวดมาให้เขา เขามอบเรือสำเภาที่ดีที่สุดให้โจฟุกุหนึ่งลำ จัดเตรียมมันให้กับโจฟุกุอย่างดี ใส่ทรัพย์สมบัติและอัญมณีล้ำค่าลงไปในนั้น เพื่อให้โจฟุกุนำไปเป็นของขวัญแก่เหล่าฤาษี โจฟุกุล่องเรือไปยังดินแดนโฮไรซาน แต่เขาไม่ได้กลับมาหาจักรพรรดิ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ภูเขาไฟฟูจิได้ถูกกล่าวขานว่าเป็นดินแดนโฮไรซานในตำนาน เป็นบ้านของฤาษีที่มีความลับของยาอายุวัฒนะ และโจฟุกุก็ได้รับความเคารพสักการะในฐานะเทพอุปถัมภ์ของพวกเขา ตอนนี้เซนทาโร่มุ่งมั่นที่จะออกเดินทางไปหาฤาษี และถ้าเขาทำได้ เขาก็อยากจะเป็นฤาษีด้วย เพื่อจะได้รับน้ำแห่งการมีชีวิตนิรันดร์ เขาจำได้ว่าตอนเป็นเด็ก มีคนบอกว่าฤาษีเหล่านี้ไม่เพียงแต่อาศัยอยู่บนฟูจิเท่านั้น แต่พวกเขายังอยู่บนยอดเขาสูงสุดทั้งหมดอีกด้วย ดังนั้น เขาจึงออกจากบ้านไปดูแลญาติของตน จากนั้นเริ่มออกค้นหา เขาเดินทางไปทั่วภูมิภาคที่เป็นภูเขาในแผ่นดินของตน ปีนขึ้นไปบนยอดสูง แต่ก็ไม่พบฤาษีแม้แต่คนเดียว หลังหลงทางอยู่ในแถบเขาที่เขาไม่รู้จักมาหลายวัน เขาก็พบนายพรานคนหนึ่ง ท่านบอกข้าได้ไหม เซนทาโร่ถาม ว่าเราฤาษีมียาอายุวัฒนะอาศัยอยู่ที่ใด ไม่ได้หรอก นายพรานพูด ข้าบอกท่านไม่ได้ว่าฤาษีอย่างนั้นอาศัยอยู่ที่ไหน แต่มีโจรที่มีชื่อเสียงคนหนึ่งอาศัยอยู่ในดินแดนแถบนี้ ว่ากันว่าเขาเป็นหัวหน้ากองโจรที่มีผู้ติดตามถึง100 คน คำตอบแปลกๆนั้นทำให้เซนทาโร่หงุดหงิดมาก เขาคิดว่าการเสียเวลาหาฤาษีแบบนี้มันช่างไร้สาระสิ้นดี เขาจึงตัดสินใจไปยังศาลเจ้าของโจฟุกุ ผู้ซึ่งได้รับการเคารพสักการะในฐานะเทพเจ้าอุปถัมภ์ของฤาษีในภาคใต้ของญี่ปุ่น เซนทาโร่ไปถึงศาลเจ้าและสวดภาวนาเป็นเวลาทั้งหมด7 วัน ขอร้องให้โจฟุกุบอกวิธีไปหาฤาษีที่สามารถให้ในสิ่งที่เขาต้องการได้ เวลาเที่ยงคืนของวันที่ 7 ขณะที่เซนทาโร่คุกเข่าอยู่ในวัด ประตูด้านในสุดของศาลเจ้าก็เปิดออก โจฟุกุปรากฏตัวท่ามกลางเมฆที่ส่องสว่าง และเรียกเซนทาโร่ให้เข้าไปใกล้ เขาพูดว่า ความปรารถนาของเจ้าเป็นสิ่งที่เห็นแก่ตัวมาก และไม่สามารถเป็นจริงได้ง่าย เจ้าคิดว่าเจ้าเป็นฤาษีเพื่อที่จะพบยาอายุวัฒนะ เจ้ารู้หรือไม่ว่าชีวิตของฤาษีนั้นยากลำบากเพียงใด ฤาษีหากินได้แค่ผลไม้ ผลเบอร์รี่ และเปลือกของต้นสนเท่านั้น ฤาษีต้องตัดตัวเองออกจากโลก เพื่อหัวใจจะได้บริสุทธิ์ดังเช่นทองคำ และปราศจากความปรารถนาใดๆในโลก หลังจากทำตามกฎอันเข้มงวดเหล่านี้ไปเรื่อยๆ ฤาษีจะไม่รู้สึกหิว ไม่รู้สึกถึงความหนาวหรือร้อน ร่างของเขาจะเบาจนสามารถนั่งบนนกกระสาหรือปลาคาร์ฟได้ และเขาจะสามารถเดินบนน้ำโดยเท้าไม่เปียกได้ แต่เจ้าเซนทาโร่ชื่นชอบการใช้ชีวิตที่ดีและมีความสะดวกสบาย เจ้าไม่เหมือนกับคนธรรมดาด้วยซ้ำ เพราะเจ้าอยู่เฉยๆ โดยไม่ทำอะไรเลย เจ้ามีความไวต่อความร้อนและความหนาวมากกว่าคนส่วนใหญ่ เจ้าจะไม่สามารถเดินด้วยเท้าเปล่า หรือใส่ชุดบางๆ ในฤดูหนาวได้ เจ้าคิดว่าเจ้าจะมีความอดกลั้นหรืออดทนในการใช้ชีวิตแบบฤาษีได้หรอ แต่เพื่อเป็นการตอบสนองต่อคำอธิษฐานของเจ้า ข้าจะช่วยเจ้าในทางอื่น ข้าจะส่งเจ้าไปยังดินแดนแห่งชีวิตอมตะ ที่ความตายไม่เคยมาเยือน และคนที่นั่นมีชีวิตอยู่ตลอดไป เมื่อพูดดังนั้น โจฟุกุก็เอานกกระสากระดาษตัวเล็กๆ ใส่มือของเซนทาโร่ บอกให้เขานั่งบนหลังของมัน มันจะพาเขาไปที่นั่น เซนทาโร่ทำตามด้วยความประหลาดใจ นกกระสาขยายใหญ่ขึ้น มากพอให้เขานั่งได้อย่างสบาย จากนั้นมันกางปีกออก พุ่งตัวขึ้นสูงในอากาศ บินข้ามภูเขาออกไปทางทะเล ตอนแรก เซนทาโร่ค่อนข้างกลัว แต่ไม่นานเขาก็ชินกับการบิน พวกเขาบินไปเป็นระยะทางหลายพันไมล์ นกกระสาไม่เคยหยุดเพื่อพักหรือกินอาหาร แต่เนื่องด้วยมันเป็นนกกระดาษ มันจึงไม่ต้องการอาหารการกินใดๆ และน่าแปลกที่จะบอกว่าเซนทาโร่ก็ไม่ต้องการเช่นเดียวกัน หลังจากผ่านไปหลายวัน พวกเขาก็มาถึงเกาะแห่งหนึ่ง นกกระสาบินเข้าไปในแผ่นดิน แล้วก็ลงจอด ทันทีที่เซนทาโร่ลงจากหลังของนก นกกระสาก็พับตัวเอง และบินเข้าไปในกระเป๋าของเขา ตอนนี้เซนทาโร่เริ่มมองไปที่รอบตัวอย่างสงสัย อยากเห็นว่าดินแดนแห่งชีวิตอมตะนั้นเป็นอย่างไร ก่อนอื่น เขาเดินไปรอบๆตรงนอกเมือง และจากนั้นก็เข้าไปในเมือง แน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างแปลก และแตกต่างจากเมืองของเขา แต่ทั้งดินแดนและผู้คนเจริญรุ่งเรือง เขาจึงตัดสินใจที่จะอยู่ที่นั่น และเข้าพักในโรงแรมแห่งหนึ่ง เจ้าของโรงแรมเป็นชายใจดี เมื่อเซนทาโร่บอกว่าตนเป็นคนแปลกถิ่น และจะมาอยู่ที่นี่ เขาก็สัญญาว่าจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นกับผู้ว่าการของเมืองเกี่ยวกับการมาพักอาศัยของเซนทาโร่ นอกจากนั้น เขายังหาบ้านให้กับแขกด้วย โดยเหตุนี้ความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ของเซนทาโร่จึงเป็นจริง เขาได้เป็นผู้อาศัยในดินแดนแห่งชีวิตอมตะนี้ ในความทรงจำของชาวเกาะทุกคน ไม่มีใครที่นั่นเคยเสียชีวิต และความเจ็บปวดก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครรู้จัก นักบวชเดินทางมาจากอินเดียกับจีน ได้เล่าให้พวกเขาฟังถึงดินแดนอันงดงามที่เรียกว่าสวรรค์ ที่ความสุข ความสำราญและความพึงพอใจจะเติมเต็มหัวใจของทุกคน แต่พวกเขาจะไปถึงประตูได้ก็ต่อเมื่อตายแล้วเท่านั้น ความเชื่อนี้ถูกส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเป็นเวลานาน แต่ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าความตายคืออะไร ยกเว้นเพียงแต่ว่ามันนำไปสู่สวรรค์ พวกเขาช่างแตกต่างจากเซนทาโร่และคนทั่วไป แทนที่จะหวาดกลัวความตาย พวกเขาทุกคนทั้งรวยและจน ปรารถนาความตาย ราวกับว่ามันเป็นสิ่งที่ดีและน่าพอใจ พวกเขาเบื่อหน่ายชีวิตอันยาวนานของตน และอยากจะไปยังดินแดนแห่งความสุขที่เรียกว่าสวรรค์ ที่เหล่านักบวชได้บอกกับพวกเขาเมื่อหลายศตวรรษก่อน ไม่นาน เซนทาโร่ก็รู้เรื่องทั้งหมดนี้จากการพูดคุยกับชาวเกาะ ในความคิดของเขา เขาพบว่าตัวเองอยู่ในดินแดนกลับตาลปัตร ทุกสิ่งทุกอย่างกลับหัวกลับหางไปหมด เขาปรารถนาจะหลบหนีความตาย มาถึงดินแดนแห่งชีวิตอมตะด้วยความโล่งอกและความสุข เพียงเพื่อพบว่าผู้อาศัยอยู่ในดินแดนที่ไม่มีวันตายนี้ กลับคิดถึงความตายคือความสุขอันยิ่งใหญ่ สิ่งที่เขาคิดมาก่อนว่าเป็นพิษ คนเหล่านี้กินมันเป็นอาหารที่ดี และสิ่งที่เขาคุ้นเคยว่าเป็นอาหาร คนพวกนี้กลับปฏิเสธ เมื่อใดก็ตามที่พ่อค้าจากประเทศอื่นๆมาถึง พวกคนรวยก็จะรีบหาพวกเขาเพื่อซื้อยาพิษ พวกเขาดื่มมันอย่างหิวกระหาย โดยหวังว่าความตายจะมาเยือน พวกเขาจะได้ไปสู่สวรรค์ แต่ยาพิษร้ายแรงในเมืองอื่นๆ ไม่มีผลอะไรเลยในดินแดนแปลกๆนี้ และคนที่กินมันด้วยความหวังว่าจะตาย ไม่นานก็พบว่าพวกเขากลับมีสุขภาพดีขึ้น แทนที่จะแย่ลง พวกเขาพยายามจะจินตนาการว่าความตายนั้นเป็นอย่างไร โดยเปล่าประโยชน์ คนร่ำรวยจะยอมให้เงินและสิ่งของทั้งหมดของพวกเขา ที่สามารถทำให้ชีวิตสั้นลง เพียงแค่200 หรือ 300 ปี สำหรับคนเหล่านี้ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆ การมีชีวิตอยู่ตลอดไปนั้น นับเป็นเรื่องเหน็ดเหนื่อยและน่าเศร้า ในร้านยามียาตัวหนึ่ง เป็นที่ต้องการอยู่ตลอดเวลา เพราะหลังจากใช้มันได้ประมาณ100 ปี มันจะทำให้ผมกลายเป็นสีขาวเล็กน้อย และทำให้ปวดท้อง เซนทาโร่ประหลาดใจมาก เมื่อพบว่าปลาปักเป้ามีพิษที่ขายในร้านอาหารเป็นจานอร่อย และพ่อค้าหาบเร่บนถนน เร่ขายซอสที่ทำจากแมลงวันสเปน เขาไม่เคยเห็นใครป่วยจากการทานอาหารน่ากลัวพวกนี้ และไม่เคยเห็นใครเป็นหวัดด้วย เซนทาโร่รู้สึกยินดี เขาบอกตัวเองว่าจะไม่มีวันเบื่อหน่ายกับการมีชีวิต และคิดว่าความปรารถนาที่จะตายเป็นเรื่องหยาบคาย เขาเป็นคนเดียวที่มีความสุขบนเกาะนี้ ปรารถนาจะมีชีวิตอยู่เป็นพันปี และมีความสุขไปกับมัน เขาจัดตั้งธุรกิจของตนเอง และในเวลานี้ไม่แม้จะคิดฝันถึงการกลับไปยังบ้านเกิดของเขาแม้แต่น้อย อย่างไรก็ตาม เมื่อผ่านไปหลายปี สิ่งต่างๆก็ไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นเหมือนตอนแรก ธุรกิจของเขาขาดทุนอย่างหนัก เขาผิดใจกับเพื่อนบ้านหลายครั้ง มันทำให้เขาหงุดหงิดมาก สำหรับเขา เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ราวกับลูกธนูที่ถูกยิงออกไป เพราะเขายุ่งตั้งแต่เช้าจรดค่ำ 300 ปีผ่านไปในลักษณะที่น่าเบื่ออย่างนี้ ในที่สุด เขาเริ่มเบื่อหน่ายชีวิตในประเทศนี้ อยากกลับไปเห็นเมืองและบ้านเก่าของตน ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่นี่นานแค่ไหน ชีวิตจะเป็นเหมือนเดิมตลอดไป ดังนั้นมันจะเป็นเรื่องโง่เง่าและน่าเบื่อ ที่จะอยู่ที่นี่ไปตลอดใช่ไหม ด้วยความปรารถนาที่จะหนีออกจากดินแดนแห่งชีวิตอมตะนี้ เซนทาโร่ จึงได้นึกถึงโจฟุกุอีกครั้ง ผู้ที่ช่วยเขาก่อนหน้านี้เมื่อเขาปรารถนาจะหลบหนีจากความตาย เขาจึงสวดภาวนาให้เทพองค์นี้ กลับไปยังดินแดนของตนอีกครั้ง หลังจากสวดภาวนาได้ไม่นาน นกกระสากระดาษก็ออกมาจากกระเป๋าเขา เซนทาโร่รู้สึกทึ่งที่เห็นว่ามันไม่มีความเสียหายใดๆ ถึงแม้เวลาจะผ่านไปหลายปีก็ตาม นกกระสาโตขึ้นอีกครั้ง และโตจนเขาสามารถขึ้นขี่ได้ เมื่อเขาขึ้นขี่ นกกระสาก็กางปีกออก และบินข้ามทะเลอย่างรวดเร็วไปทางญี่ปุ่น มันคือความเอาแต่ใจตนเองอันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ที่ทำให้เขา มองกลับไปแล้วรู้สึกเสียดายในสิ่งที่ตนทิ้งไว้ข้างหลัง เขาพยายามหยุดนกกระสาอย่างไร้ประโยชน์ นกกระสา บินข้ามมหาสมุทรไปตามทางของมันเป็นระยะทางหลายพันไมล์ข้ามมหาสมุทร จากนั้น มีพายุเกิดขึ้น นกกระสากระดาษที่แสนอัศจรรย์ก็เปียกน้ำ ย่นลงและตกลงไปในทะเล เซนทาโร่ตกลงไปพร้อมกับมัน โดยความหวาดกลัวเมื่อคิดว่าตัวเองจะต้องจมน้ำตาย เขาร้องออกมาเสียงดังให้โจฟุกุมาช่วย เขามองไปรอบๆแต่ไม่เห็นเรือสักลำ เขากลืนน้ำทะเลเข้าไปจำนวนมาก ซึ่งยิ่งทำให้สภาพอันย่ำแย่ของเขาแย่ลงไปอีก ในขณะที่กำลังดิ้นรนเพื่อทำให้ตนเองลอย เขาก็มองเห็นฉลามตัวใหญ่ว่ายมาทางเขา เมื่อเข้ามาใกล้ มันก็เปิดปากกว้างพร้อมจะกลืนกินเขา เซนทาโร่ทำอะไรไม่ได้นอกจากนิ่งงันด้วยความกลัว เขารู้สึกว่าวาระสุดท้ายใกล้เข้ามาแล้ว จึงร้องตะโกนสุดเสียงเท่าที่จะทำได้ เพื่อขอให้โจฟุกุมาช่วย จากนั้นเซนทาโร่ก็ถูกปลุกให้ตื่นด้วยเสียงร้องของเขาเอง เพื่อพบว่าระหว่างการสวดภาวนาอันยาวนานนั้น เขาได้ผล็อยหลับไปหน้าศาลเจ้า การผจญภัยอันแปลกประหลาดและน่ากลัวนั้นเป็นเพียงแค่ความฝันอันบ้าคลั่ง เขาเหงื่อออกด้วยความหวาดกลัวและสับสนอย่างที่สุด ทันใดนั้น แสงสว่างก็ส่องมาทางเขา มีผู้ส่งสารยืนอยู่ในแสง กำลังถือหนังสือเล่มหนึ่งอยู่ในมือ และพูดกับเซนทาโร่ว่า ท่านโจฟุกุส่งข้ามาหาเจ้า เพื่อเป็นการตอบคำอธิษฐานของเจ้า ท่านได้ทำให้เจ้าเห็นดินแดนแห่งชะตาชีวิตอมตะในความฝัน แต่เจ้าก็เริ่มเบื่อที่จะอยู่ที่นั่น และขอร้องให้ได้กลับไปยังดินแดนบ้านเกิด เพื่อจะสามารถตายได้ เพื่อเป็นการทดสอบ โจฟุกุปล่อยให้เจ้าตกลงไปในทะเล จากนั้นก็ส่งฉลามมากลืนเจ้า ความปรารถนาที่จะตายของเจ้าไม่เป็นความจริง เพราะขณะนั้นเจ้าร้องขอความช่วยเหลือออกมาเสียงดัง และการที่เจ้าปรารถนาที่จะเป็นฤาษีหรือหายาอายุวัฒนะก็ไร้ประโยชน์เช่นกัน สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่สำหรับเจ้า เพราะชีวิตเจ้ายังไม่เข้มงวดมากพอ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเจ้าคือการกลับไปยังบ้านของพ่อ ใช้ชีวิตให้ดีและขยันขันแข็ง อย่าละเลยที่จะประกอบพิธีวันครบรอบของบรรพบุรุษ และจงทำให้การเลี้ยงดูอนาคตของลูกหลานเป็นหน้าที่ของเจ้า ถ้าเจ้าทำอย่างนั้นก็จะมีอายุยืนยาวและมีความสุข แต่จงละทิ้งความปรารถนาอันไร้ประโยชน์ที่จะหลบหนีจากความตายซะ เพราะไม่มีใครสามารถทำอย่างนั้นได้ และมาถึงตอนนี้ เจ้าก็ได้ค้นพบอย่างแน่นอนแล้วว่า ถึงแม้ว่าความปรารถนาอันเห็นแก่ตัวจะเป็นจริงได้ มันก็ไม่ได้นำพามาซึ่งความสุข ในหนังสือที่ข้าจะมอบให้เจ้าเล่มนี้ มีข้อปฏิบัติดีๆสำหรับเจ้า ถ้าศึกษามัน เจ้าก็จะได้รับคำชี้นำไปในทิศทางที่ข้าได้บอกไป ทูตสวรรค์หายไปทันทีที่เขาพูดจบ เซนทาโร่จดจำคำสอนไว้ขึ้นใจ เขากลับไปยังบ้านเดิมของตนพร้อมหนังสือ และในเมื่อเขาละทิ้งความปรารถนาเก่าๆอันไร้สาระทั้งหมด เขาก็พยายามจะใช้ชีวิตให้ดีและมีประโยชน์ พร้อมทั้งทำตามคำสอนในหนังสือ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เขาและครอบครัวก็มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง